สวัสดีครับ ผม krubom ครับ วันนี้ผมได้รับข้อความนะครับ ให้สอนเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง QR code นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็เข้าเว็บนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เขียนว่าสร้าง QR code แล้วกันนะ สร้าง QR code นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไป มันจะมีได้หลายเว็บครับ มันเป็นการสร้าง QR code ออนไลน์ แต่เว็บที่ผมใช้ผมจะใช้เว็บนี้ครับ qrcodemonkey.com ลองคลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้าไปแล้วครับ ในส่วนแรกเขาจะบอกว่า enter content นะครับ หมายความว่าเราจะให้มันลิงก์ไปที่เว็บไหน ใครที่มีเขาเรียกว่าใครที่มีสื่อหรือมีเอกสารหรือ PDF รูปภาพ PowerPoint หรือแม้กระทั่ง YouTube นะครับ ก็สามารถลิงก์เข้าไปได้ผมจะไป YouTube ของผมละกันนะครับ แล้วก็ผมจะไปที่สื่อการสอนของผมเรื่องการตัดต่อวิดีโอ
ไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็
อย่างนี้ผมก็ Copy ครับ ให้ทำการคัดลอก URL ของตัวลิงก์ที่เราจะไปนะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ในช่อง URL ของเราตรงนี้นะครับเราก็วางไปครับ Ctrl V ปึ๊บ ต่อไปครับ set color ตรงนี้คือเราจะสามารถใส่สีได้ ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ จนกว่าเราจะกด create นะครับ อันนี้คือสีเดียวนะครับสมมุติว่าผมลอง create นะ ผมกด create ให้ดู มันก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ผมยังไม่ดาวน์โหลดอะไร ต่อไปแบบนี้ครับ color gradient ก็คือการเลือก2สี color gradient คือการเลือกสีที่เราจะทำให้มันเห็นชัดๆนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ลอง create ดูครับปึ๊บ เห็นไหมก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกครับ linear ก็คือเป็นแบบเส้นตรงไปนะครับ แล้วก็ radius ลองกด radius ดูครับ ก็จะเป็นวงกลมเห็นไหมครับประมาณนี้แต่ผมชอบแบบ linear มากกว่านะครับ แล้วก็สีผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับโปรแกรมเราถ้าเกิดเราเลือกเนี่ย ถ้าเลือกเป็นสี อ่อนๆนะ สีอ่อนๆนะครับ ลองกดดู ผมว่ามันจะไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย เวลาเราส่องไปหรืออะไรไปเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้เลือกเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น โอเค ตรงนี้ถ้าเกิดเราเลือกสีแบบนี้ครับ มันบอกว่าให้เราเลือกที่สีที่เข้มขึ้นนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราเลือกสีที่อ่อนไปก็จะไม่ได้นะ แต่ผมแนะนำให้เลือกสีที่อยู่ในระดับเข้มๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ สแกนได้นะครับ ผมจะเลือกสีแบบเข้มๆไปเลย ตรงนี้ก็ลอง create ดูนะครับ ก็จะได้สีนี่ครับ ได้ประมาณนี้ ต่อไปครับ ตรงนี้สี background สีขาว background ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสีตรงนี้นี่เป็นสีขาวเนาะ ต่อไปครับ add โลโก้ครับ เราจะสามารถใส่โลโก้ต่างๆ ตรงนี้ได้อันนี้ก็เป็นโลโก้ของทวิตนะครับ ลองกด create ดูนะครับ ถ้าอยากเห็นผลปุ๊บก็กด create ดูก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเรามีรูปเป็นของเราเอง เราก็ไปเลือกตรง upload image นี่นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปของเราครับ ผมมีรูปของผมอยู่อ่ะผมกดรูปของผมไปปุ๊บนี่ แล้วเราก็ลองกด create ดูครับ ก็จะกลายเป็นรูปของเราสวยงามครับ ถัดมาครับสุดท้ายครับ customize นะครับ customize ในที่นี้ก็คือเราสามารถเลือกรูปแบบนะครับผมจะลองแค่ทำให้ดูนะครับ เนี่ยเลือกรูปแบบของกรอบนะครับ เลือกรูปแบบของ eyeball eyeball ก็คือตาที่อยู่ข้างในของกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเห็นไหมนี่ก็จะเป็นลักษณะต่างๆเหล่านี้เราสามารถ create ได้ แต่ผมไม่ชอบอ่ะผมชอบแบบแรกนี่แหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลองสแกนดูถ้าเกิดมันไม่ติดหรือเราสีใช้ไม่ดีหรือเกิดการผิดพลาดอะไรผมไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับ แต่จริงๆมันก็ทำได้นะครับผมก็เอาเป็นแบบธรรมดานี่แล้วก็นี่ด้วยโอเคลอง create ดูครับนี่ก็เป็นแบบนี้ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะ ผมแนะนำให้ทุกคนส่องดูก่อน ว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวผมจะลองส่องดูด้วยโปรแกรม Line นะครับ แล้วก็ลองส่องดูก่อน เอามือถือไปจิ้มที่หน้าจอเลยนะนี่โอเค พอส่องแล้วเห็นไหมมันจะได้ มันจะได้ละว่าไอเนี้ยส่องติดแล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์ให้เราเปิด เราก็จะกดลิงก์เข้ามา มันก็จะไปที่ YouTube ของเรานะครับ ประมาณนี้ นี่แสดงว่าเราทำได้แล้ว แล้วเราจะเอามาใช้ได้ยังไง ก็กดดาวน์โหลด PNG ได้เลยครับ คลิกที่ดาวน์โหลด PNG เราก็จะได้รูปออกมาครับ ตรงนี้ครับ นี่ปึ๊บ เห็นไหม เราจะปริ้นหรือเซฟไปยังที่อื่น หรือยังไงก็สุดแล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าเกิดเราจะลองฉันดาวน์โหลดไปที่ไหนเนี่ย ฉันลืม ก็กดแท็บใหม่ กด Ctrl J นะครับ กด Ctrl J ก็ได้ เห็นไหมมันจะแสดงว่าโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลด นี่ เราก็จะได้รูปนี้ ผมก็ Copy รูปนี้มาเลย แล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดสก์ท็อปก็ได้นะครับก็จะได้รูปนี้ออกมา ลองดับเบิลคลิกดู เห็นไหม เราก็จะได้รูปนี้ออกมาครับ โอเคครับ งั้นการสร้าง QR code ผมจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ